ปรับปรุงประสิทธิภาพพลังงานแสงอาทิตย์ของคุณด้วย Hoymiles Micro Inverter รุ่น HML HMS สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดี สี่ ที รองรับแผงโซลาร์เซลล์สูงสุด สี่ แผง พร้อมเทคโนโลยี MPPT และการป้องกันขั้นสูงให้คุณเก็บเกี่ยวพลังงานได้เต็มประสิทธิภาพ ประหยัดค่าใช้จ่ายและยั่งยืนไปกับพลังงานสะอาดอีกด้วยนะครับ แนะนำเลยครับท่านครับ Hoymiles Micro Inverter รุ่น HML HMS สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดี สี่ ที ครับ ขอต้อนรับสู่การเปลี่ยนแปลงพลังงานสะอาดและยั่งยืนกับ Hoymiles Micro Inverter รุ่น HML HMS สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดี สี่ ที นะครับ Micro Inverter ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีชั้นนำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตพลังงานแสงอาทิตย์ให้สูงสุดในทุกขั้นตอนการติดตั้งของคุณนะครับ คุณสมบัติที่โดดเด่นครับคือพลังงานสูงสุดถึง สองพัน วี เอ รองรับการต่อแผงโซลาร์เซลล์สูงสุด สี่ แผงพร้อม MPPT แบบอิสระ ที่ช่วยให้คุณเก็บเกี่ยวพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและบำรุงรักษาง่ายขึ้นนะครับ ออกแบบให้ติดตั้งง่ายนะครับ เพียงแค่เสียบปลั๊กก็ใช้งานได้ทันทีนะครับ มาพร้อมกับการควบคุมกำลังไฟ Reactive นะครับ และสอดคล้องกับมาตรฐานสากล อี เอ็น ห้าศูนย์ห้าสี่เก้า หนึ่งต่อสองศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ แล้วก็ วี ดี อี เอ อาร์ เอ็น สี่หนึ่งศูนย์ห้าต่อสองศูนย์หนึ่งแปด นะครับ แล้วก็ ยู แอล หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่ง เพื่อความปลอดภัยสูงสุดครับ ป้องกันฝุ่นและน้ำได้นะครับ โดยด้วย ไอ พี หกเจ็ด นะครับ พร้อมความสามารถในการทนไฟกระชากได้สูงสุดถึง หกพัน โวลต์นะครับ การสื่อสารไร้สายที่มีเสาอากาศภายนอกครับเพื่อการเชื่อมต่อที่เสถียรกับ Hoymiles Gateway ดี วี ดี ที ยู นะครับ รับประกันคุณภาพและบริการหลังขายเป็นเวลา ห้า ปีครับ สามารถขยายเป็น ยี่สิบห้า ปีเพื่อความมั่นใจในระยะยาวนะครับ ประโยชน์ที่คุณจะได้รับด้วยการทำงานที่แม่นยำและประสิทธิภาพสูงสุดจาก Hoymiles Micro Inverter นะครับ คุณจะได้พลังงานที่สะอาดปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูงสุด พร้อมลดการสูญเสียพลังงานการควบคุมกำลังไฟฟ้าที่ได้มาตรฐาน สามารถช่วยให้ระบบแผงโซลาร์เซลล์ของคุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกสภาพแวดล้อมนะครับ วันนี้คุณสามารถเริ่มต้นการเดินทางพลังงานสะอาดและยั่งยืนแล้วนะครับ เรามีรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลิงก์นะครับ แล้วก็กดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว